สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงยำแรงๆเดินจ้ามื้นี้กะมีมีเพลินหลายน้องน้อยกะไปโล่มไปเก็บคลิปต่างๆน้องคิตตี้มาเด้อจ้าพี่น้องน้องคิตตี้ก็ครบสี่เดินมื้นี้เด้อจ้าล้วกันน้องน้อยสิมาเฮอป้าลุงเิ่งความสดใส่าเริงของน้อง,องคิตตี้เนาะของน้องคิตตี้กบเอือนางใหญ่เป็นอยู่อยู่ส่วนนั้นเนาะกะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบใจหลายๆที่ คอยให้กำลังโมงกำลังใจครอบครัวสาวผู้ไทยทางฝั่งทางทางขุนกะจิมีน้องเดียวนางไง,ล,งล้วก็น้องคิตตี้แล้วก็ซอยเป็นแห่งใจให้ครอบครัวสาวผู้ไทยให้ทางนั่นก็นขอบคุณขอบใจล้านๆขอบคุณขอบจใจลายๆที่จะให้ป้าให้ลุงไปเบิ่งเลยว่านางไงเพิ่อน,อ,นอัพอัพเดทคลิปน้องคิตตี้เป็นอะไรเนาะให้ป้าให้ลุงครับส่งกันได้เลย สวัสดีจ้าลุงป้าเอาอ่ะสวัสดีพี่น้องเป็สกุลทุกคนจ้าเอ้ยเอ้ยสบายดีตาหน่ายนะเว้ยสวัสดีจ้านัใหญ่ก็ไม่ได้เพลินลายเลยจ้าพี่น้องนัใหญ่กัพาน้องคิตตี้ออกมาสบายดีตาหน่ายสร้างคิตตี้น้อยในหนาวเลยเด้อ Do lấy sức khỏe nữa mày đi này đi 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 มานแกนมดนะกูเคยแกนไม่ได้กูไม่เอาไปเป็นมกถือ่ลูกเพื่อนเอาเขได้ลูกเพื่อนนั่นเลเือเถอเลยโอ้ยเออเหลือเพือนเหหามไ่ได้เม่นนี่กันะเอาแม่อาาเเเลยโอ้น้ำลายเอาตามเแล้วแม่ เม่ลงเซนอ้ยนลองเซนฮะแล้วลงเซนพร้อมมาเลยปะลูง่ยอะไรอ่ะมนน้ำลายโอ้ใช่ลูกเมือนจะลูกคนกับปเลนะ

น้ำลายน้ำลายนี่คิต no ี้น้ำลายน้ำลาย่ไม่ได้มาเลยดายเดินมาเท่านั้นดีโอ้ยเอากรเซ็นมานี่เอาจะก็ให้เนี่ยเอาแม่ขยันได้โอ๊ยโอ๊ยเอาเพ่เลิกจะไปโกรธอันนี้อยู่ เนี่ตาเอ๋วันนี้มาขายโหได้เหัดถ้ตเหัดถกเนางเอ้ยหัดถกกเะการโอ้ยอจอเ่เยเบิ่งกระไปเบิ้งอีนะนะนี่นีมาเด้เช ชูดูดนี่วันนี้มันตุกมาอโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอเข้ากดกีดูกดกีดูอ้าวกิดูนออ้าวม้บมึงมันไหลเลยนะกิดูดั่นเอหัดถอเกาตเลย ห๊มนางเอยหัดถงให้คูเดะกโอ้ยอาไเช้ว oh, oh. ันนาัถเนาเนี่ยเบิ่งกรลับไปแล้วจงเบิ่งอีนะเนี่นี่มึงมาเลยเชยชูนี่วันนี้ม่ตุกมาโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอเขาขุดกิโ อ้าวแอ้วมึงมาไหลเลยนะไปแม่ไอซซึ่งไปบายสิโอ้โหเลยกันเราไม่เลงให้ายบายบายโอย 好了。 เ,เอาแล้วโอ้าหมาแล้วโอ้โหมาแล้วอ่าโอ้โหมาแล้วโอ้โหมาแล้วนะอ้าใครไม่โหโอ้โหเออมันโหเอง เฮ้ยมึยเออน้ำลายอ่ะโอ้ยน้องคิตตี้น้องคิตตี้อืะอยู่บนแจงแจงนี่ Còn mình sẽ thử Ở coi Nè Ở coi มีให้เนาะวันนี้เนาะเลยไปไทยรัฐไทยรัง,งก้าวก้าวก้าวเป็นลเลยจ้าป้าลุงคิดน้องคิตตี้เนาะก,กามีมีเพลลายกาาก,กาเฮาการวมๆม,มาแต่ละมือแต่ละมือนางใหญ่กาไทายมันก็เบิ่งมือเลยจ้าพี่น้องคลิปนี้กาสิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ขอบคุณขอบใจที่มีความกุศลนะจ๊ะลาไปก่อนบ๊ายบาย